สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนสาวลาว มื้อนี้น้องทูนสิมาแกะกล่องพัสดุอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง น้องทูนสั่งมาจากเพจเพจหนึ่ง เป็นขนมจีนแห้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง มาลุ้นมาชมนำน้องทูนเลย มาแกะกันจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มาลุ้นกันเลยว่ามีจักห่อ แกะกัน สั่งขนมจีนแห้งไว้กินช่วงนี้กักโตพี่น้อง มาเบิ่งกันว่ามีจักห่อพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 โอ้ 12 ห่อเลยพ่อแม่พี่น้อง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ทั้งหมดมีแปดสีเด้อพี่น้อง ขนมจีนทั้งหมดนี้มีแปดสี เป็นขนมจีนแห้งเด้อพี่น้อง รอชมตอนน้องทูนกินตำเลยพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นจั่งใด กะน้องทูนกะบ่มีคลิปลงช่วงนี้ ก็เลยมีหยังก็เลยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไปก่อน เพื่อหายคิดฮอดคิดถึงกันเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง รอชม รอชมตอนตำกินอีกเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้กินหลายเดือนแล้ว เพราะว่าหมด บ่ได้สั่งกัน ยุ่งหลาย ทั้งหมดนี่น้องทูนก็ซื้อมาในราคา 200 เด้อพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็เลยสั่งมา รอชม รอรับรอชมคลิปน้องทูนเด้อจ้า ว่าสิเฮ็ดหยังกิน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมให้กำลังใจเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง